แนะนำร้านกาแฟดอยตุงครับ ที่อยู่ในสวนแม่ฟ้าหลวงนะครับ
ไอ้ข้อสำรองเนี่ย
บรรยากาศร่มรื่นทีเดียวนะครับ
ไม่หมดแล้วอ่ะ
ชิมกาแฟ นะแล้วก็ชมดอกไม้ใน
ร้อยแล้วร้อยแพ้ก็
สวนแม่ฟ้าหลวงไปด้วยนะครับ
แพ้แล้วเอาไปกินแบบ เฮ้ย แล้วก็ไม่รู้ไปกินเสร็จแล้ว
เออก็เดี๋ยวมันเลอะดี
กาแฟดอยตุงฮะถือว่าเป็นกาแฟที่ ติดอันดับต้นๆในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นกาแฟที่ดีที่สุดในภูมิภาคนี้เลยนะครับ กาแฟดอยตุงครับ สวนแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายครับ
ส่วนเราไปราคา30 บาท ก็
นี่ขายเพราะอะไรครับเนี่ยนะ
เป็นไงก็ครับ ถ้าตัวแมคคาเดเมียนะครับ ถ้าเป็นถุง85 บาทครับแต่ถ้าเป็นกระป๋องก็45 บาทครับผม
ครับ